สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โครงการคนละครึ่งเฟสห้า รับเงินคนละ แปดร้อย บาท ใช้ได้นาน สอง เดือน กดรับสิทธิ์วันไหน โอนเข้าบัญชีวันไหน ฟังรายละเอียดในคลิป สวัสดีค่ะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ เช่นเคยค่ะ วันนี้ทางช่องมาอัปเดตข้อมูลข่าวสาร มาแจ้งข่าวสาร สิทธิประโยชน์ต่างๆ การเยียวยาต่างๆจากทางรัฐบาล ซึ่งข่าวสารในวันนี้นะคะ จะเป็นข่าวดีของพ่อแม่พี่น้องกลุ่มไหน เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดข่าวสารพร้อมๆกันค่ะ แต่ก่อนไปรับฟังข่าวสารดีๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ
และอย่าลืมกด
กระดิ่ง เพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนสำหรับคลิปข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวันด้วยนะคะ
หลัง
จากที่คอรมออนุมัติคนละครึ่งเฟสห้าไปแล้ว ทีมข่าวเศรษฐกิจเดลินิวส์พาไปเกาะติดเงื่อนไขโครงการรอบนี้ ว่าใครมีสิทธิ์และเริ่มเปิดใช้ได้เมื่อไหร่ สำหรับโครงการคนละครึ่งระยะที่ห้า สนับสนุนวงเงินค่าอาหาร เครื่องดื่ม สินค้าทั่วไป บริการนวด สปา ทำผม ทำเล็บ และบริการขนส่งสาธารณะ ยกเว้นสลากกินแบ่ง เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ผลิตภัณฑ์ยาสูบ บัตรกำนัล บัตรเงินสดภาครัฐในอัตราร้อยละห้าสิบ
จากทาง
ทั้งนี้ไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ต่อคนต่อวัน และไม่เกิน แปดร้อย บาทต่อคน ตลอดระยะเวลาโครงการตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กันยายน ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ให้กับประชาชนผู้ได้รับสิทธิ์ที่เข้าร่วมโครงการจำนวน ยี่สิบหกจุดห้า ล้านคน ในส่วนของการลงทะเบียนและการใช้จ่ายในโครงการคนละครึ่งระยะที่ห้า มีรายละเอียดและระยะเวลาดำเนินโครงการดังนี้ค่ะ สำหรับประชาชนผู้ที่เคยได้รับสิทธิ์โครงการคนละครึ่งระยะที่สี่ สามารถยืนยันสิทธิ์เพื่อเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งระยะที่ห้า ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังได้ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยจะต้องใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่งระยะที่ห้า ในการซื้อสินค้า หรือบริการภายใต้โครงการคนละครึ่งระยะที่ห้า ครั้งแรก ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง ภายในวันที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา ยี่สิบสองจุดห้าเก้า นาที ซึ่งหากพ้นกำหนดระยะเวลาดังกล่าว ท่านจะถูกตัดสิทธิ์การเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งในระยะที่ห้าทันทีค่ะ สำหรับคุณสมบัติประชาชนที่จะเข้าร่วมโครงการได้แก่ ประชาชนที่มีสัญชาติไทย มีอายุ สิบแปด ปีบริบูรณ์ ณ วันลงทะเบียน มีบัตรประจำตัวประชาชน ไม่เป็นผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ตามฐานข้อมูลกระทรวงการคลัง ณ วันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพ พันห้าร้อยหกสิบห้า และไม่เป็นผู้ที่ได้รับสิทธิโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษระยะที่สาม ไม่เป็นผู้ที่ถูกระงับสิทธิ์หรือถูกเรียกคืนเงินในมาตราโครงการอื่นๆของรัฐและไม่เป็นผู้ฝ่าฝืนเงื่อนไขของมาตรการโครงการอื่นๆของรัฐหรือฝ่าฝืนมาตรการใดๆของรัฐเกี่ยวกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้ายืนยันตัวตนก่อนการใช้สิทธิ์ครั้งแรกผู้ได้รับสิทธิ์ตามโครงการคนละครึ่งระยะที่ห้าจะต้องยืนยันตัวตนด้วยบัตรประจำตัวประชาชนที่สาขาหรือตู้
การยืน
เอ ที เอ็ม ของธนาคารกรุงไทยยกเว้นผู้ที่เคยยืนยันตัวตนด้วยบัตรประจำตัวประชาชนกับธนาคารกรุงไทยหรือผู้ที่มีแอปพลิเคชันกรุงไทยเน็กซึ่งผ่านการยืนยันตัวตนกับธนาคารกรุงไทยแล้วไม่ต้องยืนยันตัวตนใหม่อีกและนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะคะที่ทางช่องนำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันค่ะ หากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆในทุกๆวันสำหรับคลิปนี้ทางช่องต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ